สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาอยู่ที่บ้านดงเกลือนะครับตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ทราบข่าวว่า อาจจะมีการบวงสรวงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ
มาเอาน้ำเล้าแน่นี่คนละใบแน่นี่
เขาได้มองไหนจากต้นนี้บ่
จ้า ไปเห็นบ้านใส่บุญนี่ได้มาเอา
เนี่ย เห็นบ่ เลข8บ่
ผมบ่เห็น ตาบ่ดี
ตาบ่ดีได้นี่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ก็ได้แล้วเนาะ
เห็นบ่
โอ้ยข้อยก็บ่เห็นหยังเลย
508
บ่เห็น
เลขเป็นหยัง
นั่น
เลขหยังเนี่ย
นั่นเลข
37บ่
นั่นหยัง
37บ่
เอาไปชัดเอาเบิ่งตัวชัดเอาเบิ่ง
นี่ซื้อนี่เลย
ไหน
นี่ซื้อนี่นะ
เอามันจะมีสิบอกแล้วเราหูดอกเบิ่งอยู่จอพี่
ใช่ใช่แล้ว นี่เลข7คักๆเลยนี่
อ่า
นั่นเห็นบ่
เออ
เจ็ดเจ็ดอยู่
นี่เก้าเลยนี่
เก้าหยัง
เก้าซื้อนี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่
เก้าซื่อๆกับเจ็ดซื่อๆนี่
ก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วเฮาก็ซื้อกัน
9779
อันตัวบนเป็นหยังตัวบนนี่
เจ็ดคือขั้นนั่นแหละ
เฮ็ดกันมาเลยเนาะ
นี่ตัวนี้ก็ชันมานี่เจ็ดตัวนี้
ลูกเห็น 35
นี่เก้า ถ้ามาตัวเก้าอ่ะ
355
355 เห็นเลขหยังครับโอ้ยเลข5ชัดเนาะ57
ออก57นี่ล่ะ
เออ57 เนาะ เป็นจอมปลวก
จอมปลวก
มาเบิ่งเอาเด้อมาแยงเอา
รู้แล้ว ฉันได้ตัวเด็ดแล้วฉันซื้อแล้ว
ได้เลขหยัง คุณยายเห็นเป็นเลขหยัง
ยายเห็นเป็นเลข2
โอ้สรุปว่าเลข2เนี่ยเยอะเลยเห็นแต่เป็นคนเลขเห็นเลข2
แต่ว่ามันดิ่งมันอันบ่คือเฮาเป็นเลข
25
ครอบครัวอันหนูเห็นอยู่หั่นหนูก็เห็น24กับ27
คุณยายบอกว่าเห็นเป็น25นะครับ
แต่ว่า มันมีสอง
จกใส
กระจกทางพูน
อ๋อ250
ส50
250
503
503
จ้ะ
ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็ คิดว่า5กับ2มา
ว่าแต่มีโศกหม่องใดเนาะคนก็หูจักไว้
อยู่สุวรรณภูมิ
จ้ะ จ้ะ
เคยถูกกับเขาบ่หรือจังได
หัวก็หูจัก
เพิ่งแต่รู้จัก
จ้ะ
แล้วอยู่หม้องนี้คือบ่รู้จัก
อันอยู่สุวรรณบ้านอยู่ทางออกไปยโส
อ๋อ ครับจุดตรงนี้ก็เขาบอกว่าเดิมทีไฟไหม้นะครับศาลโดยไฟไหม้แล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะครับเป็นอะไร เพิ่งมาครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เทื่ออันเบิ่งอยู่หันก็แล่นลง
บ่ได้นั่นดอกจ้าเอาโลดเพิ่นกันถัดไปหยอดไปหยอด
แค่แล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้พักบ่ได้
แปดนี่ปานเขียนเอาเลย กล้องซุ่มสลับขยายออก เออแต่ว่ากล้องซุ่มนี่เอาโทรศัพท์เอา ขยายเอา
นึงขยายไปแล้วเกิดไปแล้ว
เดี๋ยวมันสิชัดกว่ากันมันสิชัดกว่ากัน
ได้จำนี่ไปแต่
ฮะ เห็น75
5ตัวเดียว
5ตัวเดียว มาแต่ไสครับคุณยาย
อาสามารถ
อ๋ออาสามารถไหนคุณยายเห็นมองไหนเป็นเลข ไหนชี้ให้เบิ่งเนี่ย เลข5ตัวเดียว คุณยายบอกว่าเห็น5ตัวเดียว เนี่ยคุณยายบอกว่าเห็น5ตัวเดียว
เห็นบ่
เห็น5เนาะ โอ้ยคืออะไร ฮะ คุณยายเห็นว่า5เห็น5ตัวเดียวโอ้นี่อายุเท่าไหร่เลยคุณยายเนี่ย
77
77โอ้57เลยเว้ย จะสิคือ57แล้วคุณยาย คุณยายจากอาสามารถบอกว่าเห็นแต่หา
ในโทรศัพท์นำกันอ่ะเป็นได